สวัสดีครับ Vlog พี พี หนึ่งสองห้า ประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ เกมก็เพิ่งพูดแนะนำหนังสือไป ผมเองก็เคยพูดแนะนำหนังสืออยู่หลายครั้งแล้ว แต่วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับหนังสือเองเลยนะครับ ผมเคยย้ายบ้านมาหลายครั้งแล้ว แล้วปัญหาทุกครั้งที่เจอเนี่ยก็คือการที่มีหนังสือเยอะเกินไปที่ต้องขนไปแต่ละที่แล้วมันก็หนักมากด้วย เพราะมันก็เป็นกระดาษทั้งก้อนถูกไหมฮะ ผมเองก็เลยคิดว่าหลังจากนี้เนี่ยก็คงต้องคิดว่าควรจะซื้อหนังสืออิเล็กทรอนิกส์มากกว่านี้นะครับ เพื่อไม่ให้กินพื้นที่ตอนย้ายบ้านแล้วก็เพื่อที่ตอนขนจะได้ไม่ต้องลำบากด้วย แต่ที่จริงประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับหนังสือนะครับ ประเด็นหนึ่งที่ผมเคยได้ฟังมาจากเพื่อนเนี่ยก็คือว่าหนังสือเนี่ยเป็นเทคโนโลยีการสืบทอดความรู้ความคิดที่มันเก่ามากแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มยุคประวัติศาสตร์เลย เพราะความจริงเราก็นิยามยุคประวัติศาสตร์ว่าเป็นยุคที่คนเรามีการบันทึกด้วยตัวหนังสือ เทคโนโลยีหนังสือเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ผ่านการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆแค่ไม่กี่ครั้งเองนะครับที่เท่าที่ผมรู้นะฮะ ครั้งแรกที่ผมคิดก็น่าจะเป็นการที่เปลี่ยนจากบันทึกลงบนแผ่นหินแผ่นดินลงเป็นบนกระดาษนะครับ ก็คือเทคโนโลยีการทำกระดาษนั่นเอง แล้วก็ ผมคิดว่าตรงนั้นมันทำให้หนังสือมีขนาดเล็กลงนะครับ ต่อมาก็คือเทคโนโลยีการพิมพ์เครื่องพิมพ์นั่นเองนะที่ทำให้หนังสือในแพร่กระจายออกไปได้มากขึ้น และล่าสุดก็คือเทคโนโลยีหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้หนังสือเนี่ยสามารถซื้อได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วก็ไม่ ไม่กินพื้นที่นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับ โดยหลักการหนังสือก็คือการที่เราบันทึกแล้วก็แสดงสัญลักษณ์แทนเสียงหรือแทนความหมายลงบนอะไรสักอย่าง ข้อดีของมันก็คือการเก็บได้ยาวนานนะครับ ไม่เลือนหายไปเหมือนกับการพูดปากต่อปากที่พอพูดเสร็จแล้วปุ๊บมันก็หายไป แต่ถามว่าหนังสือเนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุดหรือเปล่าในการถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจ ความคิดหรือว่าความรู้สึกต่างๆเนี่ยผมคิดว่าผมก็ไม่สามารถบอกได้อย่างเต็มปากนะครับว่า หนังสือเนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุด เพราะว่าหนังสือเนี่ยเป็นสื่อที่มีมิติเดียวนะครับ ก็คือเป็นตัวหนังสือเรียงรายกันบนแผ่นสองมิตินะครับ หรือว่าอาจจะมีรูปประกอบบ้างก็ว่าไปนะครับ แต่ความรู้บางอย่างเนี่ยอาจจะถ่ายทอดในสื่ออื่นได้ดีกว่า อย่างเช่นการบันทึกเสียงในภาพยนตร์หรือว่าในภาพเคลื่อนไหวต่างๆ และสื่อรูปแบบอื่นที่ว่านี้ก็อาจจะเป็นการผสมผสานของสื่อต่างๆที่ผมได้พูดมาเมื่อกี้ก็เป็นไปได้นะฮะ แต่สื่อรูปแบบอื่นที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับเป็นสื่อที่สร้างขึ้นมาที่พัฒนาขึ้นมาหลังเทคโนโลยีหนังสือพัฒนาขึ้นมาแล้ว แล้วก็ใช้อย่างแพร่หลายแล้ว ผู้คนจึงอาจจะไม่ยกย่องแล้วก็อาจจะมองว่าสื่อเหล่านี้ไม่มีคุณค่าเมื่อเทียบเท่ากับเทคโนโลยีหนังสือที่เราใช้กันมาเป็นพันปีแล้ว แต่ที่จริงแล้วสื่อที่เรียกว่าหนังสือเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ความพยายามมากกว่าทั้งในการบันทึกและในการอ่านเมื่อเทียบกับสื่อประเภทอื่นด้วย ก็ที่ผมพูดมาวันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าหนังสือเนี่ยเป็นสิ่งที่ด้อยกว่าแย่กว่า หรือเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น ในการใช้ชีวิตประจำวันในการหาความรู้นะครับ แต่ผมคิดว่าเทคโนโลยีการถ่ายทอดความรู้ความคิดหรือความรู้สึกเนี่ย หรือที่เราเรียกว่าสื่อเนี่ยนะครับแต่ละประเภทก็มีข้อดีข้อด้อยต่างกัน และเหมาะสมกับการถ่ายทอดเนื้อหาคนละประเภทกัน เพราะฉะนั้นการที่จะเลือกสื่อเพื่อถ่ายทอดเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับ เพราะว่าก็ควรจะเลือกให้เหมาะสมกับเนื้อหาที่เราต้องการจะถ่ายทอด หรือว่าเลือกให้เหมาะสมกับสไตล์ที่เราต้องการจะถ่ายทอดนะครับ อีกทั้งการตีตราว่าสื่อประเภทอื่นที่ไม่ใช่หนังสือเนี่ยเป็นสื่อที่ด้อยกว่า เป็นสื่อที่แย่กว่าหนังสือนะผมคิดว่าเป็นความคิดที่มันตื้นเขินเกินไปครับเพราะว่าก็ใช่ว่า สื่ออื่นเนี่ยจะแย่กว่าจริงๆ เพราะเราไม่สามารถเปรียบเทียบได้ โดยเฉพาะในเนื้อหาบางประเภทนะครับ แค่นี้แหละครับ แล้วเจอกันใหม่กับ Vlog พี พี หนึ่งสองห้านะครับ วันอังคารหรือวันพุธโดยมะนาว วันพฤหัสกับจ๊อบวันเสาร์หน้ากับเกม แล้วอาทิตย์หน้ากับผมครับ แล้วเจอกันครับ